กลับมาชมการแข่งขันกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับเป็นคู่ฟุตบอลคู่ประวัติศาสตร์นะครับชิงแชมป์ชนะเลิศ ฟุตบอลเจ็ดคนประชาชนชายระหว่างทีมพรุดินนาหมู่ที่สองมาในเสื้อสีดำและบ้านเขาสามหน่วยมาในเสื้อสีเขียวนะครับในครึ่งเวลาแรกยังไม่สามารถยิงประตูกันได้กลับมาดูในครึ่งเวลาหลังนะครับโค้ชวิทยาเม่งบุตรจะแก้เกมอย่างไรเพื่อหวังกำชัยไปสู่ พี่น้องเขาสามหน่วยหน่วยหน่วย และมาดูว่าธีรพงษ์สืบวิเศษจะเอายังไงต้านอยู่ไม่อยู่เก็บกำชัยวันนี้ได้หรือไม่ ติดตามชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังณบัดนี้ครับ
อย่ารีบร้อนใจเย็นๆพร้อมกันกับคุณครูกับนักเรียน
โอ้เป็นเขาสามหน่วยนะครับนราวุธเยี่ยมชม ประตูของผู้ดินากร ที่ที่นันฝากขอบคุณมาด้วย เล่นกันต่อนะครับบอลอยู่ที่ธีรยุทธชนะกุล ธีรยุทธเปิดหมายจะให้ประกรณ์ใจลูกนี้เอาบอลลงไม่ถนัด เปิดจากเกมรับกลายเป็นเกมรุกขึ้นมาทันทีสัจธรรมลูกนี้เตะออกข้างสนาม ผู้ตัดสินบอกยังไม่ออก อ๋อตกลงก็ออก
ไม่มีเจ้าของเก็บไปทิ้งเลยค่ะ
สอนฤทธิ์จะได้ทุ่ม สอนฤทธิ์ทุ่มมาถึงสุขสันต์ลูกนี้บางเหลี่ยมหน่อยแล้วจะพลิกไปยังไงไปนะลูกนี้โอ้โห แม่
เอายกกองไปด้วย
เป็น แม่ ลงมาถึงไม่ถึงสามนาทีนะครับได้ลุ้นของผู้ดินาแต่สัพพิยะก็ยังไม่พลาด
แล้วแล้วสอบขยะเอาไป
บอลเป็นของผู้ดินาปกรณ์ชัยแก้วเจือหมายเลขเก้าควายหลายควายหลายกับนาราวุธ
อ้าวเด็กผู้ชายนะคะ
อ๋อไม่ใช่เอกชนครับ
ไปทิ้งไว้ที่เอ่อที่เขาทิ้งที่โกนชมพู่นะคะ
จอบกันจริงกับเตือ ครึ่งเดือนแหละเล่นในเตือยังไม่เลื่อนกัน
นะคะใครที่รู้ตัวว่า
เหมือนเด็ก
เป็นตุ๊ดไม่ต้องนะคะ
เรามาชมกันต่อนะครับตั้งเตะโดยธีรยุทธชนะกุลเตะโดงเข้ามาในเขตประตูชัชธรรมไม่พลาดลงนี้ วิดาเล่นเร็ว ปกรณ์ชัยอิสเรศ อิสเรศ มาถึงลูกนี้เอกรินไม่ถนัดเสียบอลให้กับเขาสามหน่วยเป็นเกมบุกขึ้นไปทันที บุญเอกบุญเอกยังไงลูกนี้ปลนบุญเอกเราส่งไงลูกนี้ไปติดธีรยุทธ เป็นแดนหลังที่เหนียวแน่นทีเดียวนะครับธีรยุทธชนะบุญ ประกาศประกาศหมายเลขทะเบียนหกเจ็ดห้า กระบี่นะครับ เบอร์ทีโอ จดพื้อคิดเหมือน เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนหกเจ็ดห้านะครับ ให้ไปที่รถด่วนล้อรั่วหมดแล้ว ก้องพ่อหอครั้งผู้ดินา ไม่เรียวเพื่อ จอดรถพุทธแต่เพื่อน แล้วตึงใจอ่ะเพื่อน โอ้เห็นไม่บอกว่ากีดตอนแต่มาบอกไม่เละรถ ผมนึกว่ามาใช้เบอร์ โฆษณานะครับโฆษณา กลับมาชมการแข่งขันกันต่อ พุทนาได้ทุ่มธีรยุทธ์ทุ่มมาถึงสุขสันต์สุขสันต์ไปยังไงสองต่อหนึ่งไปไม่ได้ถอยหลังให้ประกรณ์ชัยประกรณ์ชัยก็หนุนไม่ขึ้น สัจธรรม สัจธรรมรอเพื่อนจ่ายข้ามฟากมาที่จอน จอน จอนจ่ายลูกนี้หมายจะให้นราวุฒิแต่ว่าไม่ผ่านเอกรินเอกรินจ่ายลูกนี้แผงหัวคิว อ่าบอลมันเลื่อนนะครับ
ดึงบอลนิดเดึงบอลนิด
จนตุ้มใครเข้าไปหน้าประตูลูกนี้ประกรณ์ใจยุทธธีรยุทธ์แก้สถานการณ์มาก่อนเป็นเกมบุกของผู้นาในเถื่อขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นเลียงอยู่ในเถื่อแล้ว
บันบอกไหมนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ว่าไปแล้วเอกรินก็จ่ายให้อิสระลูกนี้อิสระอ้าวเป็นแล้วนะ แม่ เป็นสร้างความ บีบหัวใจกองเชียร์นะครับลูกนี้อิสระจะยิงเฉียวเสาไปนิดเดียวนะครับ นี่แหละครับเสน่ห์ของกีฬา เจ็ดคนนะครับ ตั้งเกมรับอยู่ดีๆกลายเป็นเกมรุกขึ้นมาในทันใด ก็สร้างความสนุกสนานหวาดเสียวให้กับกองเชียร์ทีเดียว ขอบคุณผู้เล่นนะครับ วันนี้ก็เล่นกันอย่างสร้างสรรค์นะครับ ตั้งแต่จากมุมธงโดยสอนฤทธิ์ชนะกุล สอนฤทธิ์จ่ายประตูออกประกอบชัยลงได้มา เป็นเกมบุกของเขาสามหน่วยบุญเอกยังไง บุญเอกไปคนเดียวบุญเอกจ่ายลูกนี้ไม่ผ่านธีรยุทธ์ บอลกลับมาเป็นเกมลุกของผู้ดินาจะผ่านโค้งได้ไม่ได้มาดู เป็นมาธีรวัฒน์ลูกนี้ เป็นเสียฟาวนะครับลูกนี้ผู้ดินา กลับมาชมการแข่งขันกันต่อนะครับกองเชียร์กองเชียร์ที่รัก
พาไปทิ้งที่ลูกไปขยะ
เรื่องในเกมนะครับแล้วก็เป็นใบเหลืองแรกของผู้ดินาธีรยุทธ์ชนะกุล
อ่าแล้วใครจะขึ้นมาเชียร์บอลขึ้นมานั่งได้
เกมในสนามเริ่มจะสนุก แต่ทั้งหมดทั้งเพเป็นเทคนิคการเล่นของผู้เล่นนะครับกองเชียร์ต้องเชียร์ให้เป็น ลูกนี้เขาทำแล้วแล้วแล้วลูกนี้ยังติดประกอบชัยลูกนี้โอ้โห นาราวุธลูกนี้สองไม่เข้ากรอบ กองเชียร์ไม่ต้องนะครับกองเชียร์ไม่ต้อง ชมอย่างเดียวชมอย่างเดียวนั่นคือความสวยงามของกีฬามีการทักท้วงแต่ก็มีกรรมการอยู่แล้ว เราไม่ต้อง
ไอ้น้องไอ้น้องเอ็กกับไอ้น้อง เบอร์เร่เดียว
เอาปรบมือนักกีฬา อย่าไปล่องคนนักกีฬากองเชียร์พวกนี้มันเล่นทีมเดียวกันนายก นะครับเขาเล่นกันอย่างสร้างสรรค์นะครับนั่นเป็นเทคนิคในสนาม เราชมและเชียร์ให้เป็นนะครับ
เทคนิคเทคนิค
ทั้งสองทีมนะครับเวลาไปแข่งในระดับตำบลก็เล่นทีมเดียวกันนะครับ กลับมาชมการแข่งขันกันต่อบอลมาถึงสอนฤทธิ์ สอนฤทธิ์จ่ายไปถึงอิสราเอลลูกนี้สัจธรรม จิรวัฒน์นะครับ อิสราเอล สอนฤทธิ์ กลับเป็นเกมของเขาสามหน่วยจ่ายตะลุหลังมาถึงนราวุธลูกนี้นราวุธกับธีรยุทธ์ไปกันยังไง น้ำหนักชูสีคู่ขี เบอร์เบอร์กันตัวเต้าๆกัน
จ้าจ้า
ชมกันต่อนะครับ
เอเล่บอลกัน
เขาสามหน่วยได้ทุ่ม ทุ่มไกลไปเกตหน้าประตูลูกนี้ เอกใจมองลูกนี้ไม่โดนบอล ปกรณ์ชัยลูกนี้ ผู้นาได้ฟาว
ทุกคนนะคะเอาชุดมาคืนวันพุธนะคะโรงเรียนจะเปิดวันพุธ โรงเรียนปิดยาวสี่วันนะคะเสาร์อาทิตย์
มาชมการแข่งขันกันต่อนะครับเป็นลูกตั้งเตะในแดนของพรุเดนนาโดยธีรยุทธชนะกุลกับตันทีมพรุเดนนา เตะโด่งเข้ามาในกลางสนามมาจะให้สุขสันต์สุขสันต์ลูกนี้ไปยังไงสุขสันต์ยังไปแม่บอลยัง ยังเป็นเกมบุกของพรุเดนนาอยู่ลูกนี้สัจธรรมสัจธรรม เอกนิษฐ์ลูกนี้เราสั่งแล้วลูกนี้ ไปเข้าซองพอดีของสัพพิยะวันนี้ยังไม่มีใครพลาดนะครับ ตามชมกันต่อนะครับเกมเริ่มสนุกนะครับในสนาม นราวุธหมายเลขเก้า
เออยืนบังไว้ก่อนช่วยเออ
ปกรณ์ชัย
เล่บอลกันเล่บอลกัน
สัจธรรมจิรวัฒน์
โอ้
ธีรยุทธ์ยังไม่พลาดนะครับวันนี้ หมายเลขเจ็ดของผู้เด่นนา
จ้าจ้าดมเล่บอลกัน
ดีกรีพอๆกันนะครับผ่านรอบสี่ทีมสุดท้ายมาด้วยการยิงลูกโทษมาทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นนัดแห่งศักดิ์ศรีทีเดียวในวันนี้ ประกรณ์ชัย
ไม่ร้อนเลย ปิดสนามก่อนนะ นะคะรอแป๊บนึงท่านผู้ปกครองนะคะขอความร่วมมือปิดสนามก่อน ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะขออนุญาต ขอบคุณค่ะ
โดม เฮ้ย มันไปแต่ตะครู่นั่นแหละ ไอ้นี่เอกยืนเลย เอกเอกเรียกบอลกันเลยเอก เรียกบอลกัน อย่ายืนเอง
เรามาชมการแข่งขันกันต่อนะครับบอลอยู่ในแดนของเขาสามหน่วยอยู่ที่สุขสันต์ ลูกนี้สุขสันต์ไปไม่ได้นะครับ
ดันขึ้นไปเลย อ่า
จิรวัตรไปเอง จิรวัตรยังได้อยู่ จิรวัตรลูกนี้โอ้โห เขาสามหน่วยได้ฟาวใน แดนของผู้เดนา
เจ็บไหม
นักกีฬาเจ็บนะครับแพทย์สนามดูด้วย พิดาขอเปลี่ยนตัวเอาหมายเลขสองลงไปเล่นแทนหมายเลข สี่ เป็นเอกรินทร์ภูลเกิด เบรวัตแก้วเจือผู้เล่นสำรองที่หนึ่ง ลงไปเล่นแทน ตอนนี้จิรวัตรเจ็บอยู่ในสนามนะครับแพทย์สนามดูด้วย ความปลอดภัยของนักกีฬามาที่หนึ่ง
ไม่กำลังวิ่งกันเลย บอลกำลังได้จังหวะ
ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ ในครึ่งเวลาหลัง ตู้จองน้อยมาตั้งกลองใต้ขอโทษ ช่องเจ็ด ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ เป็นลูกตั้งเตะของเขาสามหน่วยโดยบุญเอกหมายเลขสิบสาม ได้เสียนะครับทำเลทองสำหรับบอลเจ็ดคนในพื้นที่ตรงนี้
อยู่เฉยๆนะ
เล่นลูกนี้ เล่นสั้นๆลูกสูตรนะครับ แต่ว่านาราวุธเตะไม่เข้ากรอบ เรามาตั้งเกมกันใหม่ที่ที่นันบุญนิ่ม
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ตรงนี้ปกรณ์ใจจ่ายเสียไปเอง
ไม่ตันมดถึงตีแบตหมดแล้ว เลือกกี่นาทีก่อนเลือกกี่นาที
ประมาณสักสิบนาที สิบเอ็ด
เอกชัยลูกนี้จ่ายเข้ามาหน้าประตูลูกนี้จีรวัฒน์สอนลูกนี้โอ้โห
แปดนาที
เรียกว่าเป็นโอกาสสุดสวยทีเดียวของเขาสามหน่วยนะครับธีรวัฒน์เกาเกลี้ยงหมายเลขสิบสี่นะครับแต่ยังไงที่ที่นันบุญนิ่มก็ยังไม่พลาดนะครับ เกมเริ่มสนุกนะครับ ในครึ่งเวลาหลัง